สวัสดีครับชาว biker ทุกคนนะสวัสดีไปยัง FC MotoGP ด้วยเช่นกันครับกลับมาพบเจอกันกับผมแล้วเช่นเคยฮะวันนี้เรามาทักทายกันในค่ำคืนของวันที่ 13 ธันวาคม 2564 ก็เหลือระยะเวลาแค่ประมาณ 2 สัปดาห์กว่าๆเท่านั้นเองนะครับปีนี้ 2564 ก็จะ ล่วงเลยผ่านไปนะครับใครที่ยังคงมีบางสิ่งบางอย่างที่ยังเคลียร์ไม่เสร็จยังคาราคาซังหรือว่าต้องการที่จะทำอะไรเพื่อที่จะแบบว่าให้บรรลุเป้าหมายในปีนี้นี่ก็รีบเร่งมือกันเข้าไว้เนาะแต่ประเด็นเนื้อหาที่เราจะมาคุยกันวันนี้จะมาพูดถึงดูคาติฮะ จั่วหัวมาก็ AR อะไรก็ดูคาติ AR อะไรก็เป็กโก้ FC ท่านอื่นที่ไม่ได้ว่าเป็นแฟนค่ายแดงไม่ได้ว่าเชียร์นักแข่งคนนี้เนี่ยก็จะรู้สึกว่าหมั่นไส้ว่าเอ๊ะมันจะอะไรกันนักกันหนาฮะ แล้วนักแข่งคนอื่นเขาไม่มีโอกาสที่จะแบบว่า ยังไงล่ะเหมือนประมาณว่าเป็นแชมป์โลกได้เลยเหรอหรือว่าไม่มีโอกาสที่จะเป็นเต็งหนึ่งได้เลยเหรอมันจะเบ็ดเสร็จเด็ดขาดขนาดนั้นเลยใช่ไหม อาจจะแอบคิดไปถึงขั้นว่าก็เห็นเป็นแบบนี้มาทุกปีนี่ เรามองยังไงก็เอาค่ายแดงก็มาในคนนั้นก็มาคนนี้ก็เต็งหนึ่งคนนี้น่าจะสู้ไม่ได้ เอาเข้าจริงแล้วดูคาติก็ไม่ได้ว่าใกล้เคียงความ สำเร็จเลยนะฮะในรอบตั้งแต่ปี 2007 มาเนี่ย แม้จะมีการได้ชิงดำอยู่แค่ครั้งเดียวนะครับในปี 2017 จากฝีมือของอังเดรีย โดวิโซโซนักแข่งหมายเลข 04 เนี่ย นั่นก็เป็นการชิงดำแบบที่ว่า เป็นการชิงดำแบบเหมือนประมาณว่าต้องลุ้นให้มาร์ค มาร์เกซเป็นอะไรเกิดอะไรขึ้น ในสนามสุดท้ายถึงจะมีโอกาสเป็นแชมป์โลกแล้วตัวเขาเองก็จะต้องชนะด้วยครับ จะบอกว่ามันเป็นการชิงดำที่ไม่ได้ลุ้นอะไรมากมายก็คงจะไม่น่าเกลียดไปนะถ้าผมจะใช้คำนี้ครับ ถ้าเกิดว่าเป็นการชิงดำแบบคู่ขี้สูสีมากเอาง่ายๆว่าเหมือนอย่างฟอร์มูล่าวันเมื่อคืนนี้นะอันนั้นก็ว่าไปอย่างถูกไหม แล้วหลังจากนั้นมาแม้ว่าโดวิซิโซจะเป็นรองแชมป์โลกถึง3ปีติด17 18 19ยิ่ง18 19ยิ่งไม่มีลุ้นเลยนะ19เนี่ยมาร์ค มาร์เกซก็ ราบคาบทุกกระบวนท่าครับ พอมาในปีนี้เราก็หวังจะได้ลุ้นในชิงดำกันปรากฏว่าฟาบิโอ ควาตาราโรก็กลายเป็นแชมป์โลกตั้งแต่ เหลืออีก2สนามเนี่ย2สนามสุดท้ายยังไม่แข่งเสียด้วยซ้ำตัดสินแชมป์โลกไปเรียบร้อย แล้วในแบบนี้ มันก็เป็นเหตุผลว่าโอ้ถ้าเกิดว่า ดีจริง ถ้าเกิดว่าเจ๋งจริงเนี่ย ก็คงไม่ต้องรอให้เป็นจนป่านนี้หรอกใช่ไหมเพราะว่าตั้งแต่ปี 2007 มันกี่ปีแล้วฮะประมาณ 14-15 ปีแล้วมั้งฮะที่เคซี่ สโตเนอร์นั้น พาดูคาติคว้าแชมป์โลกได้จากนั้นมาก็กลายเป็นแค่2ค่ายนะครับที่เขาสู้กันแล้วก็มีซูซูกิเข้ามาแทรก ก็คือเป็นการต่อสู้กันของ Honda นะครับแล้วก็ Yamaha เท่านั้นเองจากนักแข่งแค่3คนนะครับที่ถือว่ายิ่งใหญ่แห่งยุคเลยนะฮะก็ตั้งแต่ วาเลนติโน รอสซี่นะครับตั้งแต่ ฮอเฮมาตั้งแต่ฮอเฮโรเรนโซแล้วก็เวียนมาที่มาร์คมาร์เกซ แล้วก็ มีผู้สอดแทรกเข้ามาอย่างซูซูกิแล้วก็กลายเป็นว่ายามาฮ่าก็กลับมาอีกครั้งในปีนี้นะฮะแต่ความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จก็คงจะต้องอยู่ที่นั่นหรือเปล่าฮะก็คงจะเป็นแบบนั้นยังเหลืออะไรอีกครับที่ดูคาติยังไม่ได้ทำและสมควรจะต้องทำในปีหน้ากลยุทธ์ที่วางไว้หนึ่งละที่เห็นได้ชัดเจนก็คือทุ่มทุนอลังการงานสร้างเต็มที่กับ8คันในสนามฮะ8คนในสนามครับ ทีมหลักทีมรองแล้วก็ทีมอิสระที่ใช้เครื่องยนต์ของดูคาติเนี่ยจัดหนักจัดเต็มกัน แล้วก็เรื่องของผลการทดสอบผลการเทสรถ เรื่องของฟอร์มการขับใน ช่วงท้ายๆนะครับหลังจากที่ตัดสินแชมป์โลกไปแล้วเนี่ย อันนี้เราก็ได้เห็นนะฮะว่าดูคาติเขาก็ มาแรงมาเหนือจริงๆนั่นแหละแต่อย่าลืมนะครับว่าแชมป์โลกมันตัดสินไปแล้วครับจริงอยู่ว่ายามาฮ่าจริงอยู่ว่าทีมอื่นเนี่ยเขาอาจจะ เรียกว่าทำไมไม่เปรี้ยงปร้างเนี่ยดูคาติเปรี้ยงปร้างถ้าเราจะไปคิดว่าไม่มีเหตุผลที่จะมาจัดหนักจัดเต็ม ในเมื่อแชมป์โลกก็ตัดสินไปแล้วมันก็มองมุมนี้ก็ถูกอยู่นะทุกคน หรือจะเป็นในส่วนของสิ่งที่ยังมาไม่ถึงอย่างการทดสอบการ test รถที่เซปังเซอร์กิตประเทศมาเลเซียที่จะเริ่มต้นขึ้นในประมาณ ต้นเดือนกุมภาพันธ์ปีหน้า อันนี้ยังคงจะต้องรอดูนะครับว่า ยังคงจะต้องปรับในเรื่องไหนบ้างสำหรับทั้งดูคาติเองหรือทุกคนทุกค่าย ซึ่งแน่นอนนะครับว่าเราคงจะไปอ้างอิงแค่ในตรงนี้ยังไม่ได้นะฮะว่ามันจะออกมาในรูปแบบไหน อย่างที่ผมได้เล่าไปในคลิปรายการเมื่อวันก่อนนี้นะครับเรื่องของยาง มิชลินเองก็แน่นอนพวกเขากำลังเตรียมยางตัวใหม่ออกมาเพื่อที่จะ ให้ทุกคนทุกทีมเนี่ยเอาไปปรับเซตใช้งานซึ่ง <coughs> เรายังไม่ทราบครับว่า จะเข้าที่เข้าทางกับดูคาติแค่ไหนยังไงหรือถ้าไม่เข้าที่เข้าทางแล้วมันจะไปเข้าทางทีมใดบ้างประเด็นนี้ก็น่าสนใจ นะฮะแล้วก็ในเรื่องของระหว่างฤดูกาลเนี่ยมันสามารถที่จะพัฒนารถได้ครับ ดังนั้นในตรงนี้จะไปบอกว่า โอเคละทางสื่อต่างประเทศเขาอาจจะพยายามยกดูคาติให้เป็นเต็งหนึ่งจากผลงานอันร้อนแรงของเป็กโก้จากผลงานที่โดยรวมนะครับ โดยรวมเนี่ยก็คือได้แชมป์ประเภท Constructor ตรงนี้ไป แต่ ในระหว่างฤดูกาลเนี่ยมันมีการพัฒนาและมันมีปัจจัยที่มันเข้ามาแล้วมันทำให้มีผลกับผลการแข่งขันในแต่ละสนามกันอยู่พอสมควรครับ ปีหน้าสิ่งที่มันเปลี่ยนไปครับ1สนามจะเยอะขึ้น นะจาก18จะเพิ่มขึ้นเป็น21เพิ่มขึ้นเป็น3สนาม และดูแล้วมีแนวโน้มว่าน่าจะได้แข่งกันครบอยู่นะครับ ผมเข้าใจว่าน่าจะครบถ้าดูตามสภาพการบริหารจัดการเรื่องโควิด -19 มองโดยรวมเนี่ย เพราะว่าต่อให้ในบ้านเรานะครับในญี่ปุ่นหรือว่าในเซปังมาเลเซียถ้ามันแข่งขันไม่ได้จริงๆเนี่ยผมว่าสนามอื่นเนี่ยพร้อมที่จะกลับมา support พร้อมที่จะกลับมาเป็นการแข่งขันแบบเบิ้ล2นะแบบเป็น flag to flag อีกครั้งหนึ่งได้เนี่ย คิดว่าเขาน่าจะทำเป็นประมาณนั้นได้ไม่ยากไม่เย็นเท่าไหร่นะ แล้วก็นักแข่งก็จะเพิ่มขึ้นครับจาก22ก็จะเพิ่มขึ้นเป็น24คน ไม่แน่บางสนามอาจจะมี wild card เพิ่มขึ้นมาอีกอาจจะเป็น 25-26 คนหรือเปล่า ในขณะที่สนามก็ยังอยู่เท่าเดิมฮะความกว้างความยาวของสนามอยู่เท่าเดิม แต่นักแข่งเนี่ยเพิ่มขึ้นผมว่ามีผลนะ ทุกคนลองไปดู Moto3 ฮะ Moto3 รุ่นเล็กๆเนี่ยบางทีดาหน้ากันมา 3 4 5 คันหน้ากระดานเรียงเดี่ยวกันมาเลยเนี่ย แต่นั่นคือรถมันคันเล็กนะครับความเร็วความแรงมันเทียบกับรุ่นใหญ่อย่าง MotoGP ไม่ได้หรอก ดังนั้นแน่นอนนะว่า ผมว่าน่าจะมีอะไรที่มันเปลี่ยนแปลงไปนะกับจำนวนรถที่มันเพิ่มมากขึ้นในแบบนี้ แล้วก็อย่างที่บอกไปฮะว่า ดูคาติพวกเขามี8คันเนี่ย บางท่านอาจจะบอกเฮ้ยมันอาจจะแบบว่าตรงกันข้ามกับที่เราคิดก็ได้นะ จากที่จะมองว่าได้เปรียบนะฮะเพราะรถเยอะเนี่ยจะกลายเป็นว่าทุกคนต่างขับรถแรงเนี่ยจะกลายเป็นขวางกันจะกลายเป็นแบบว่า ต้องต่อสู้กันในทีมมากขึ้นอ่ะมันอาจจะไม่เป็นผลดีกับดูคาติก็เป็นได้ก็รถแรงๆทั้งนั้น <laughs> ก็ไม่แน่เหมือนกันนะฮะเพราะว่าอย่างที่ผมบอกไปฮะปัจจัยที่มันจะมีผลกับการแข่งขันเนี่ยมันก็มี แล้วฟอร์มของเปโก้ จริงอยู่นะครับว่า พัฒนาขึ้นทุกด้าน โดยเฉพาะในช่วงครึ่งหลังมาก็คือ อาจจะเป็นในเรื่องของการทำวันเสาร์ได้ดี จนนำมาซึ่งเป็นคนที่คว้าโพลได้เยอะที่สุดนะครับจำนวนครั้งที่คว้าโพลเนี่ยทำได้เยอะที่สุด ชนะก็เป็นรองแค่แฟบใช่ไหมแฟบชนะไป5แต่เปโก้ชนะไป4แต่ถ้าโดยรวมดูคาติก็ชนะไป7ครั้งนะฮะ เปโก้4แจ็ค2แล้วก็ฮอเฮมาตินครั้งหนึ่ง แต่ คนอื่นๆที่เรียกว่าอาจจะเป็นม้าเมื่อจะเป็นตัวที่แบบว่าทำให้เต็งหนึ่งของพวกเราหลายๆคนเนี่ย รู้สึกว่ามันก็ไม่ใช่ง่ายอย่างนั้นนะ ก็คืออย่างมาร์คมาร์เกสนะครับอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งคนที่จะไม่กล่าวถึงก็ไม่ได้ฮะ มาร์คมาร์เกสนั้นจริงอยู่ก็ว่ามีอาการบาดเจ็บที่ตาด้านขวาครับแต่เราได้เห็นนะแม้ว่าจะไม่มีข่าวอะไร ออกมาชัดเจนพวกเราก็ต้องลุ้นอย่างเดียว FC ของมาร์คมาร์เกสเนี่ยว่า วันที่25ที่จะมาถึงนี้ครับก็สัปดาห์หน้าใช่ไหมวันนี้วันที่13ใช่ฮะ ก็เหลือประมาณ2สัปดาห์เกือบๆนะครับสัปดาห์กว่าๆมาร์คมาร์เกสจะไปเข้ารับการ ตรวจเช็คอีกครั้งหนึ่งกับคุณหมอนะฮะแล้วคุณหมอจะเป็นคนประเมินจะวิเคราะห์อาการว่าแนวทางจะเป็นอย่างไร จะสามารถที่จะกลับมาลงซ้อมลงฟิตร่างกายแบบหนักๆได้ไหม อันนี้ก็รอดูแต่เท่าที่เราดูมาร์คไปทำกิจกรรมไปอะไรต่างๆผมก็ว่ามันค่อนข้างปกติผมว่าไม่น่าจะมีอะไรต้องห่วงนะ แล้วก็โดยรวมนะครับรถแข่งแม้ว่ามาร์คมาร์เกสนั้นจะไม่ได้ไป test รถที่เฮเรสนะครับในที่ผ่านมาเนี่ย แต่ทิศทางของรถมันมาดีตั้งแต่ 4 สนามสุดท้ายแล้วฮะเห็นชัดเจนเลยนะครับว่ามาดีรวมทั้งมาร์ค มาร์เกซก็มีความมั่นใจ คือผมมองว่าทีมเรปโซฮอนด้าเราคงไปมองคนอื่นไม่จำเป็นต้องไปมองคนอื่นอะไรให้มากมายที่พูดอย่างนี้ไม่ได้หมายความว่าจะไปบูลลี่ฝีมือของคนอื่นในทีมเรปโซนะครับแต่พยายามจะบอกว่า คือต่อให้คนอื่นก็จะผลงานมาดีหรือไม่ดีอย่างไรก็แล้วแต่เนี่ย ผมว่าความหวังอันสูงสุดจริงๆก็คงจะต้องเป็นมาร์ค มาร์เกซคนเดียวฮะ เขาสามารถที่จะเปลี่ยนแปลงสถานการณ์ได้ในขณะที่คนอื่นเนี่ย อาจจะยังคงหลงทางกันอยู่หรือว่ามันจะเพราะอะไรก็ไม่ทราบได้หรอกตรงนั้นฮะ ดังนั้นเรามองอยู่ดูตรงนี้เราได้เห็นนะครับว่ามาร์คนั้น มีความน่ากลัวเนี่ยเพิ่มขึ้นมา แล้วก็อย่าลืมนะครับว่าฟาบิโอ ควาตาราโรเจ้าตัวเองอาจจะบอกว่า เร่งเร้าทีมเหลือเกินนะฮะว่ายามาฮ่าเนี่ยทำ M1 ให้แรงม้าเยอะกว่านี้หน่อยได้ไหม แต่รถที่แรงม้าไม่เยอะนะครับวัด top speed กันทุกสนามเนี่ย รถของแฟบจะมี top speed ที่ช้ากว่าดูคาติประมาณสัก 8-10 กิโลเมตรต่อชั่วโมง อันนี้เป็นตลอดเลยนะแล้วทำไมแฟบถึงไปชนะในโลเซลกาตาได้ ทำไมแฟบถึงไปชนะใน มูเจโลได้ ในสนามหลายๆสนามที่ สูบวีเขาเป็นเจ้าแห่งสังเวียนที่นั่นน่ะทำไมแฟบถึงพายามาฮ่าไปได้นี่ยังไม่รวมถึง เหตุการณ์ดราม่าที่เกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็นเจ้าตัวก็เจ็บแขนจากอาการ arm pump แบบน่าเสียดายมากๆทั้งที่แบบว่าทิ้งห่างดูคาติไปนะฮะหรือแม้กระทั่งการที่ ชุดสูทเนี่ยมีปัญหาครับอาจจะเป็นการผิดพลาดเรื่องของการรูดซิปเนี่ย เห็นไหมครับ ถ้าเกิดว่าแฟบไม่มีปัญหาในตรงนั้นนะแชมป์มันจะไม่ตัดสินกัน ตั้งแต่4สนามสุดท้ายเลยเหรอฮะใช่ไหมถ้าเราจะมองมุมนี้ บางทีสิ่งที่แฟบสื่อสารออกมาเนี่ยมันอาจจะเป็นการสับขาหลอกก็เป็นไปได้ในส่วนหนึ่งความจริงมันก็คือมันก็ถูกต้องแล้วแหละฮะคือไม่จำเป็นต้องเป็นนักแข่งบอกหรอกเป็นผมบอกก็ได้เป็นเพื่อนๆคนไหนบอกก็ได้ยามาฮ่ามันไม่มีทางที่จะแรงกว่าดูคาติหรอก ไม่มีทางที่จะไปแรงกว่าฮอนด้าหรอกถ้าเอาความแรงอย่างเดียว แต่ความแรงอย่างเดียวมันทำให้รถแข่งคันนั้นเป็นแชมป์โลกหรือเปล่าพูดไปมันก็เจ็บจี๊ดนะครับสำหรับ XC ค่ายแดงอิตาลีนะฮะมันก็เป็นความจริงครับแรงอย่างเดียวมันก็ไม่สามารถที่จะแบบการันตีแชมป์ได้มันต้องมีหลายสิ่งหลายอย่างใช่ไหมแล้วดูคาติ สิ่งที่พวกเขาพยายามทำก็อย่างที่ผมบอกไปว่าพยายามเพิ่มจำนวนนักแข่งขึ้นมาให้ได้มากที่สุดรวมทั้งมันมีข่าวลือที่เป็นข่าวลือฮาๆนะฮะผมได้ทำเขียนไว้ในเว็บบล็อกแล้วว่า เนี่ยดูคาติอาจจะซื้อตัวฟาบิโอ ควาตาราโรไปร่วมทีมในอนาคตหรือเปล่าโดยการเอารถสปอร์ตแบรนด์ดังนะครับก็คือ Lamborghini เนี่ย มาล่อใจ จริงอยู่ครับว่าแฟบอาจจะเรียกว่า เป็นคนที่ ฐานะก็มีฐานะแล้วพ่อแม่เขาก็เป็นคนมีตังค์อยู่แล้วไม่น่าจะเป็นปัญหาเรื่องของตรงนี้ แต่ถ้าเกิดว่ามันจะได้มาแบบฟรีๆหรือมันจะได้มาโดยอะไรก็แล้วแต่ผมว่าคนมีตังค์ขนาดไหนก็ตามทุกคนก็ชอบของฟรีทั้งนั้นแหละถูกไหมฮะ แล้วยิ่งถ้ามีโอกาสได้ครอบครองรถสปอร์ตที่มันมีมูลค่าที่สูงกว่านี้ที่เขามีอยู่ อย่างนักแข่งตัวอย่างนักแข่งคนหนึ่งที่ชอบรถสปอร์ตมากๆก็คือฮอร์เฮ โลเรนโซใช่ไหมฮะ มีเท่าไหร่ก็ไม่พอนะครับคันละ100 ล้านบาทไทยเขาก็ซื้อได้ถ้าใจมันรักใจมันชอบแล้ววันหนึ่งแฟบเองอาจจะเจริญรอยตามฮอร์เฮ โลเรนโซก็เป็นได้ถูกไหม ดังนั้นมันก็ใช่ว่าจะเป็นจริงไม่ได้นะครับเรื่องของข่าวลือฮาๆเนี่ย เป็นการตัดโอกาสไง ดึงเข้าทีมมาเพื่อที่จะไม่ให้ได้ทีมอื่นเนี่ยมันมีโอกาสที่จะทำได้ก็มันก็ต้องมีความสำเร็จมันต้องมาเพราะว่าความสำเร็จในการเป็นแชมป์โลกมันคือมูลค่าทางการตลาดอย่างหนึ่งครับ มันมีผลเรื่องของเชิงธุรกิจฮะ ดังนั้นลงทุนลงแรงทุกสิ่งทุกอย่างมาแล้วก็ต้องแบบว่าให้มันถึงความสำเร็จที่สุด ความสำเร็จที่สุดไม่ใช่ตำแหน่งรองแชมป์ครับไม่ใช่ตำแหน่งคนที่ คว้าโพมากที่สุดแต่จะเป็นตำแหน่งของคนที่อยู่สูงที่สุดไม่ว่าคุณจะชนะ มามากมาน้อยไม่ว่าคุณจะคว้าโพมากี่ครั้งแต่สรุปก็คือนักแข่งคนนั้นของทีมของคุณจะต้องเป็น แชมป์โลกนั่นก็คือสิ่งที่ดูคาติขาดหายไป เราได้เห็นตำนานแชมป์โลกของทีมนี้ก็คือเคซี่สโตเนอร์นะครับตำนานชาวออสซี่หมายเลข27เข้ามาวนเวียนใน pit garage ของดูคาติบ่อยครั้งขึ้นโดยเฉพาะในช่วง 4-5 สนามท้ายๆเนี่ย แล้วก็มีผลนะฮะทำให้นักแข่งโดยรวมของทีมทำงานได้ดี เปโก้นั้นถึงกลับมาบอกนะฮะว่า จริงๆแล้วเนี่ยก็คือข้อแนะนำของสโตเนอร์เนี่ยมันเป็นข้อแนะนำที่ดีมาก ความเป็นโค้ชของเขาน่าจะช่วยได้ผมไม่แน่ใจนะครับว่าเขาเข้ามาในฐานะอะไรยังไงครับจริงอยู่ในที่ผ่านมาในยุคของการปั้นโดวิโซโซขึ้นมาใหม่ๆเนี่ยสโตเนอร์ก็เรียกว่าอยู่ในทีมงานนักขับทดสอบ test rider ครับ แล้วก็มีส่วนที่จะทำให้โดวิโซโซนั้นขึ้นมาลุ้นแชมป์โลกกับมาร์คมาร์เคสได้ในตอนนั้น หลังจากนั้นก็ห่างหายกันไปนะฮะแล้วก็สโตเนอร์กลับมาอีกครั้งพอกลับมาแล้วมันก็ชวนให้สงสัยว่าทำไมดูคาติเหมือนดีขึ้น จะเพราะว่ามีเคซี่สโตเนอร์เนี่ยมาทำอะไรกับพวกเขาหรือเปล่า มันก็น่าสนใจฮะนี่คือหนึ่งสิ่งหรือเปล่าที่ดูคาติเขาพยายามจะเติมเต็มเข้าไปในสิ่งที่พวกเขาขาดกันอยู่ นั่นก็คืออาจจะเป็นเรื่องของกลยุทธ์เรื่องของการวางแผนเรื่องของอะไรก็แล้วแต่ที่ อยากจะประสบความสำเร็จสูงสุดก็จะต้องเอาผู้ที่ประสบความสำเร็จสูงสุด มาแนะนำมาให้เคล็ดลับซึ่งสโตนเนอร์ก็คือความสำเร็จสูงสุดเดียวของดูคาติในยุคของ MotoGP ตั้งแต่ปี 2007 14-15 ปีมาแล้ว จะเป็นไปตามนี้หรือเปล่าฮะพวกเขาสู้พวกเขา ทำเต็มที่ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการพัฒนารถไม่ว่าจะเป็นเรื่องของนักแข่งเรื่องของอะไรยังไงก็แล้วแต่กลยุทธ์ทุกสิ่งอย่างที่มันอยู่ในกฎในกติกาดูคาติงัดมาจนไม่เหลืออะไรจะให้งัดอีกแล้วหรือยังมีอยู่ฮะ ก็มันก็ไม่แน่ไงอาจจะมีไม้เด็ดไม้ตายที่เรายังคาดไม่ถึงดังนั้น ความพยายามอยู่ที่ไหน ความพยายามก็อยู่ที่นั่นเอ๊ะงงไหม <laughs> ความสำเร็จก็คงจะอยู่ที่นั่นด้วยเช่นกันนะครับติดตามให้กำลังใจค่ายแดงกันต่อไปในปีหน้าเหลือเวลาอีกประมาณ2เดือนกว่าก็จะลงสนามทดสอบลงสนามเทสมาดูซิฮะว่าเต็งหนึ่งในวันนี้ ที่มาเลเซียเนี่ย ยังจะคงออกมาในแดนบวกเหมือนเดิมไหมหรือว่าจะมีทีมไหนที่ว่าใช้เวลาประมาณ2เดือนกว่าๆที่เหลืออยู่เนี่ยพัฒนาขึ้นมาได้นะฮะทุกคนลากันไปก่อนนะครับรักษาสุขภาพกันด้วยขอบคุณทุกการติดตามด้วยดีเสมอมาสวัสดีครับ